ใบสมัครสมาชิก มีใบสมัครสมาชิก
ทำอย่างนั้นค่ะเดี๋ยวคิดว่าใบสมัครสมาชิกของเราเนี่ยเราจะมีในโครงการเนี่ยเราไปให้ ไหนลอง sample ลองยกตัวอย่างให้คณะกรรมการได้ฟังบ้างค่ะลองยกตัวอย่างหรือวิธีการพูด
มันมีแฟ้มเสียงตามสายก็ตื่นเต้น
เรื่องมาเป็น อย.น้อยกันเถอะ สาระสำคัญของเรื่อง อันที่จริง โครงการ อย.น้อย มีตั้งแต่ปี 2546
โดยเขตพื้นที่นะคะแล้วก็ด้าน อาหารสะอาดปลอดภัยเนี่ยมี30ตัวชี้วัดนะคะแล้วก็ด้านสุขาน่าใช้มี16ตัวชี้วัดนะคะแล้วก็มีด้านเด็กไทยฟันดี8ตัวชี้วัดซึ่งทั้งหมดมี54ตัวชี้วัดใน54ตัวชี้วัดนี้มีผ่านกับไม่ผ่าน เหมือนโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพเดี๋ยวจะ คุยในภาพของ ด้านนะคะ8ตัวชี้วัดเนี่ยข้อ1ก็คือนักเรียนได้รับการตรวจสุขภาพช่องปากเนี่ย ผ่านข้อนี้นะคะโรงเรียนผ่านนะคะฟันแท้ต้องไม่ผุต้องไม่เกิน20%นะคะก็ผ่านข้อนี้ทางโรงเรียนเนี่ย 9.35% นะคะ ฟันผุ 9.35% สำหรับข้อที่3นะคะเหงือกอักเสบนะคะเหงือกอักเสบเนี่ย ตามเกณฑ์ปกติเนี่ยเหงือกปกติต้อง 50% ขึ้นไปนะคะทางนี้ก็ผ่านนะคะคือ 62.6% นะคะผ่านถือว่าผ่านนะคะ สำหรับข้อที่5นะคะ มีฟันผุส่งต่อนี้ผ่านเพราะว่าโรงพยาบาลดอนตูมเป็นผู้รับส่งต่อนะคะ ข้อที่6เนี่ยป.1 ถึงป.6 เนี่ยแปรงฟันนี้ผ่านนะคะมีกิจกรรมแปรงฟันมีบันทึกการแปรงฟันมีที่เก็บแปรงสีฟันทุกห้อง นะคะข้อ7นักเรียนทุกคนได้รับความรู้นี่ก็ผ่านมีการฝึกทักษะ มีเสียงตามสายนะคะในนี้นะคะแล้วก็มีการดำเนินงานของนักเรียนแกนนำตามบทบาทนะคะผ่านแล้วก็ข้อที่8เนี่ยไม่มีการจำหน่ายนี่ก็ผ่าน ด้านเด็กไทยฟันดีก็ถือว่าผ่านเกณฑ์รับรองมาตรฐานค่ะ
นะคะ จากการที่เราดูจากเอกสารแล้วก็แฟ้มต่างๆนะคะด้านนโยบายเกี่ยวกับโครงการนี้ก็มีอยู่3ด้านด้วยกันนะคะคือ1กำหนดทางด้านนโยบายมีการจัดตั้งชมรมเด็กไทยทำได้นะคะมีการตั้งกรรมการชมรมหรือไม่2นโยบายครอบคลุมทั้ง3ด้านเช่นอาหารสะอาดปลอดภัยสุขาน่าใช้และเด็กไทยฟันดีนะคะเอกสารด้านนี้ก็จะมีเอกสารด้านนโยบาย แล้วก็สอบถามจากครูแล้วก็เด็กๆนะคะ อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนสำหรับนโยบายย้อนไปข้อแรกก็คือมีคำสั่งมีประกาศนะคะแล้วก็สอบถามจากผู้บริหารแล้วนะคะ ส่วนนโยบายด้านที่3ก็คือการถ่ายทอดนโยบายสู่การปฏิบัติ มีแผนงานโครงการกิจกรรมรองรับนะคะซึ่งได้ดูจากแฟ้มแล้วนะคะซึ่งยังขาดอยู่ในด้านของ การจัดทำระเบียบวาระการประชุมแล้วก็การรายงานบันทึกผลของการประชุมนะคะ มีการประชุมนักเรียนแต่เท่าที่ถามนะคะมีการประชุมนักเรียนจริงแต่ว่ายังขาดในด้านเอกสารตัวนี้อยู่ค่ะ โรงเรียนก็จะมีแผน ขอบคุณมากค่ะ
ในโรงเรียนจะมีทั้งหมด 30 ข้อ 30 ข้อนะครับ ประกอบไปด้วย 7 เรื่อง ก็คือเรื่องสถานที่รับประทานอาหาร สถานที่ปรุงอาหาร เรื่องของอาหารและน้ำ น้ำดื่ม เครื่องดื่ม น้ำแข็งนะครับ ภาชนะอุปกรณ์ การรวบรวมขยะ น้ำเสีย ห้องส้วม ผู้ปรุงผู้เสิร์ฟนะครับ จากการที่ได้ลงไปดูในพื้นที่จริงนะครับ ก็ต้องขอชมเชยทางเรียนว่า จัดการเรื่องสุขาภิบาลได้สะอาด ดีเยี่ยมนะครับ ก็ไม่มี ที่ตำหนินะครับ แล้วก็ แต่มีเรื่องแนะนำขอเสนอแนะอยู่นิดนึงนะครับ ในเรื่องของ ถาดหลุมนะฮะ ถาดหลุม อาหารใส่อาหารของเด็กนะครับ หลังจากล้างเสร็จแล้วอยากจะให้ ผึ่งไว้ก่อนนะฮะ จัดทำที่ผึ่งแดดหรือผึ่งลมก็ได้นะฮะให้แห้งก่อนเก็บลงใส่ที่เก็บ ซึ่งทางเรียนได้เก็บใส่ไว้ในเข่งใช่ไหมฮะ
ค่ะแต่เราเอาไปผึ่งแดดค่ะผึ่งแดดก่อนแล้วก็เก็บเข้ามาแล้วก็เอาวางไว้บนโต๊ะเตรียมพร้อมใช้ในวันต่อไปค่ะ
คือล้างแล้วก็ใส่เข่งเลยใช่ไหม
ค่ะค่ะแล้วออกไปผึ่งแดดค่ะ
ยกไปทั้งเข่ง
ค่ะ
ยกไป อยากจะให้ผึ่งไว้
ค่ะ อ๋อมีโต๊ะมีราวค่ะแล้วก็จะ
เป็นซ้อนๆก่อน ครับ เกรงว่าถ้าล้างแล้วใส่ไปเลยมันจะซ้อนกันแล้วมันจะแห้งไม่สนิทนะ
อ๋อ ไม่ถึงค่ะค่ะ
ก็ต้องขอชมเชยอีกครั้งนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
เรื่องของในมาตรฐานของสุขะน่าใช้นะคะ ก็เราจะยึดตามมาตรฐานแท้ก็คือมาตรฐานส้วมสาธารณะระดับประเทศนะคะ เราก็จะมองอยู่ในเรื่องของ3ช้อยก็คือเรื่องของความสะอาด ความพอเพียงแล้วก็ความปลอดภัยนะคะ เรื่องความสะอาดนี่ก็ ชื่นชมมากเพราะว่านี่เดินจนทั่วโรงเรียนแล้วโรงเรียนนี้สะอาดแล้วก็ห้องน้ำ สะอาดทุกจุดอะค่ะ อันนี้คงต้องเป็นฝีมือของเด็กๆที่ร่วมกันทำนะคะ แล้วก็คงมีคุณครูที่สนับสนุนที่ดีอะค่ะ แล้วเรื่องของความพอเพียงก็คือ มีจำนวนห้องก็คิดว่าน่าจะพอสำหรับเด็กๆที่ใช้งานกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ยังขาดไปก็คือการมีส้วมนั่งราบสำหรับเด็กที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ อันนี้ค่ะก็ในส่วนของเด็กก็ยังไม่ได้ทำไว้ตรงนี้ นะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ เราอาจจะใช้ ปรับสักหนึ่งห้องมาเป็นส้วมนั่งราบสำหรับเด็ก อย่างเมื่อกี้ที่เปิดเดินดูโดยรอบโรงเรียนนะคะ จะมีจุดหนึ่งอยู่ตรงนี้ ตรงทางริมบันไดตรงนี้เลยของคุณครู
ครู
จะมี2ห้องที่อยู่คู่กันไอ้ตรงนี้ถ้าอาจารย์สามารถมาปรับให้เหลือแค่ห้องเดียว แล้วก็ทำเป็นห้องผู้พิการ อันนี้คุณครูก็ใช้ได้ แล้วเด็กที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเขาก็จะสามารถเอารถเข็นเข้ามาได้โดยง่าย นะคะ อันนี้ก็เสนอไว้เผื่อพิจารณา ค่ะ
พอดีเด็กเรายังไม่
ไม่มีพิการ
แต่ดีค่ะที่คุณหมอแนะนำค่ะ
เพราะว่าเห็นว่ามันเป็นทางลาดที่ดีอะค่ะ มันเข้าได้ง่าย นะคะ ก็มีเรื่องของสบู่ที่นี่ชื่นชมมากเลย เพราะโรงเรียนทำสบู่ใช้เองนะคะ เห็นเด็กๆเอามา
อันนี้เป็นโครงงานวิจัย
ค่ะ
ค่ะ
โครงงานสุขภาพได้
ก็อย่างอื่นไม่มีอะไรที่จะคอมเมนต์ เพราะว่าที่นี่จัดการได้ เรียบร้อยมากเลยค่ะ ดีมากค่ะ ชื่นชมค่ะ ก็จะมีแค่เรื่องนี้ เรื่องห้องส้วมนั่งราบที่จะเสนอให้อาจารย์ลองพิจารณาดูค่ะ
ทั้ง ท่านผู้บริหารนะคะคณะครูนะคะผู้รับผิดชอบแล้ว ก็ได้คุยกับท่าน อาจารย์ที่ปรึกษาอาจารย์อนามัยโรงเรียนนะคะ ก็จากเรื่องเล่านะคะท่านอาจารย์ก็เล่าให้ฟัง ในเรื่องการดำเนินงานไม่ เกี่ยวกับสุขภาพอย่างเดียวการดำเนินงานทุกอย่างในโรงเรียนเนี่ย อาศัยความร่วมมือของคณะครูแล้วก็ที่สำคัญคือนักเรียนนะคะ ก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการก็คือขับเคลื่อนโดยนักเรียนแกนนำแล้วมีครูที่ปรึกษานะคะในส่วนตรงนี้ก็ขอชื่นชมสำหรับในเรื่องของบันทึกการประชุมเนี่ย อันนั้นเป็นเอกสารที่ทำขึ้นได้นะคะ ในโอกาสต่อไปอาจารย์ก็ทำขึ้นได้ในส่วนตรงนี้นะคะก็ โดยทีมคณะกรรมการนะคะก็ คิดว่า ไม่คิดอ่ะก็คือโรงเรียนนี้ผ่านเกณฑ์รับรองมาตรฐานนะคะด้านอาหารสะอาดปลอดภัยสุขาน่าใช้เด็กไทยฟันดีตามโครงการเด็กไทยทำได้นะคะสำหรับเกียรติบัตรเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ที่รับผิดชอบทั้ง3ด้าน อาจารย์ เอานำชื่อมาบอก กับน้องแล้ว ก็เกียรติบัตรของโรงเรียนที่ผ่านเกณฑ์เนี่ยเราจะนำมอบให้กับ เขตพื้นที่การศึกษาเพื่อจะนำมอบให้โรงเรียนในวันที่ประชุมผู้บริหารอีกครั้งหนึ่งในโอกาสต่อไปนะคะขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะทำงานที่ ถ้าจะพูดจริงๆก็เหมือนกับท่านที่ท่านพูดไว้นะคะคือเราอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายจริงๆแล้วก็โดยเฉพาะนักเรียน เป็นตัวสำคัญนะคะ โดยเฉพาะห้องน้ำเนี่ย บางครั้งเราก็มีปัญหาเหมือนกันไม่ใช่ไม่มี นะบางครั้งเราต้องปรับปรุงต้องซ่อมแซมอยู่เรื่อยๆยกตัวอย่างเช่นก๊อกน้ำอย่างเงี้ย บิดมากบิดน้อยบิดแรงบิดค่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องดูอยู่เรื่อยๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็คิดว่ามันก็ต้องทำเป็นหน้าที่นะเพราะว่าเด็กเขาต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีที่สุดแต่สัญลักษณ์ บางทีเด็กเยอะๆเนี่ยบางวันคุณครูก็ดูแลได้ไม่ทั่วถึงทั้งนี้ทั้งนั้นเด็กต้องมีสำนึกด้วยต้องรู้จักบทบาทหน้าที่ว่า แล้วพอหลังจากนั้นเพลงจบเราก็จะมีเพลงสมาธิ อย่างเงี้ยเราบางครั้งเราต้องใช้ สัญลักษณ์ต้องใช้อะไรที่มันเป็นการทำแล้ว ส่วนรวมทั้ง ผู้ที่ มีหน้าที่ในเรื่อง ช่วยเหลือเรานะคะ แล้วก็ หมอตุ้ม นะคะ ก็ทั้งหมดนี้คือเป็นความดีของทุกท่านด้วยนะคะที่พอต้องชมเชย ออกหน่วยเคลื่อนที่ออกค่ะทั้งหมดแต่ถ้าท่านไม่เข้มแข็งเราก็แย่เหมือนกันเพราะเด็กเราก็เยอะนะคะ
โรงเรียนก็คือเลือกที่นี่ ไม่ค่อยมีนะช่วงนี้ไม่มี ก็คือขอทำประดันผู้บังคับเราหมู่บ้านแล้ว
ใช่เหรอ แล้วเวลาถ้าเรา เก็บน้ำอะต้องเอาไม้ไผ่